สวัสดีครับหลายๆคนน่าจะมีปัญหานะครับกับการใช้กล้อง Sony A73 นะครับหรือว่ากล้องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่หน้าจอเนี่ยไม่สามารถ flip ได้นะครับหรือว่ามัน flip ได้แค่นี้นะครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ในการที่เราจะเซลฟี่และเรามองเห็นหน้าตัวเองนะครับด้วยการใช้เครื่องมือเล็กน้อยครับนั่นก็คือตัวกระจกสะท้อนของ ยี่ห้อ UURig เหรอโอเคเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้นะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวกระจกที่เอาไว้สะท้อน ภาพได้นะครับซึ่งช่วยให้เราเนี่ยสามารถเซลฟี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับและยังมีตัว hot shoe นะครับที่สามารถใส่พวกไมค์นะครับหรือว่าจะเป็นพวก หัวไฟหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเราสามารถใส่ได้ถึง3ช่องเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมว่าแนะนำให้มีนะแนะนำให้มีนะครับก็วิธีใช้เราก็ใส่กับ hot shoe กล้องเลยครับ แล้วเราก็ flip หน้าจอขึ้นมาให้อยู่ในระดับประมาณนี้เนอะอ่ะเวลาเราเซลฟี่นะครับมันก็จะนี่ครับ เวลาเราเซลฟี่นะครับมันก็จะมองเห็น นี่เห็นไหม แล้วก็มาปรับนะครับมันจะมองเห็นภาพได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถแก้ปัญหาได้ ในระดับหนึ่งนะครับเราสามารถมอง ว่าเราตรงเฟรมหรือยังนะครับหรือว่าเรากด record หรือยังนะครับเป็นวิธีแก้ที่ผมว่าเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกมองตัวนี้นะครับแล้วเราก็ยังสามารถ ที่จะต่อไมค์เพิ่มนะครับนี่ครับ เห็นไหมอ่ะเป็นต่อไมค์เพิ่มต่อไฟเพิ่มต่อแสงเพิ่มได้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเยี่ยมเลยนะครับราคาแค่100กว่าบาทนะครับสามารถซื้อได้ที่ แอปส้มนะครับหรือว่าร้านขายกล้องทั่วไปก็น่าจะมีนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปรีวิว gadget กล้องนะครับหรือว่าเป็นคลิปรีวิวโมเดลสินค้าต่างๆนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับช่อง
Okay.
Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีช่อง YouTube กับช่อง TikTok นะครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ